คือในภาวะตลาดแบบนี้นะครับหนึ่งเลยเงินสดนะครับต้องมีเยอะๆนะครับส่วนเดือนนี้เดือนกรกฎาคมก็เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะยากนะครับ คำแนะนำเนี่ยนะครับผมคิดว่าอย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยถ้าเกิดรับความเสี่ยงได้ต่ำเนี่ยผมคิดว่านั่งทับมือดีกว่า
คำถามคุณนิกในฐานะนักกลยุทธ์ ถามว่าในยามตลาดที่ถูกมองว่าเป็นขาลงเราจะปรับกลยุทธ์จัดพอร์ตอย่างไรให้รอด รอดเพื่อจะอยู่ได้ในตลาดยาวๆจะได้มีโอกาสกลับมาทวงคืนในภายหลัง เชิญครับคุณนิกครับ
ครับจริงๆสรุปนะครับจริงๆผมเกริ่นไปเมื่อกี้หน่อยหนึ่งแล้วนะครับก็คือในภาวะตลาดแบบนี้นะครับหนึ่งเลยเงินสดนะครับต้องมีเยอะๆนะครับเพราะว่าเรามองนะครับทางหลักทรัพย์กสิกรเรามองว่าไตรมาสที่สามเนี่ยตลาดนะครับยังยังไม่ใช่จังหวะที่จะไปซื้อและถือยาวนะครับ
อืม
เราจะเห็นภาพของแรงกดดันเนี่ยยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ sideway down นะครับซึ่งถ้าเกิดมีเงินสดเนี่ยนะครับ อันตรงนี้เนี่ยนะครับเราค่อยมาบู๊ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับในช่วงที่ตลาดเนี่ยนะครับเริ่มที่จะสะท้อนปัจจัยลบไปแล้วนะครับซึ่งเรามองว่าไตรมาสที่สี่นะครับน่าจะเห็นการฟื้นตัวของตัวตลาดหุ้นนะครับเพราะว่า ถ้ามาดูเนี่ยนะครับผมคิดว่าหลังจากนี้ประเด็นเรื่องตัว inflation ในฝั่งสหรัฐเนี่ยตลาดจะเริ่มชิน นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันเริ่มผ่านจุด peak ไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าตลาดเริ่มจะ เหมือนคล้ายๆกับอะไรที่มันถูกกดดันมานานเนี่ยตลาดจะเริ่มให้น้ำหนักมันน้อยลงนะครับแต่ไตรมาสที่สามเนี่ยแรงกดดันยังมีอยู่แต่น่าจะเป็น bottom ของปีนะครับแล้วเข้าไปฟื้นกันไตรมาสที่สี่ดังนั้นเราต้องถือเงินสด ส่วนเดือนนี้เดือนกรกฎาคมก็เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะยากนะครับ คำแนะนำเนี่ยนะครับผมคิดว่าอย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยถ้าเกิดรับความเสี่ยงได้ต่ำเนี่ยผมคิดว่านั่งทับมือดีกว่าก็คือ เอ่อยังไม่ต้องไปเพิ่มพอร์ตลงทุนนะครับหรือว่าไป เอ่อใส่เงินนะครับถ้าไม่มั่นใจจริงๆนะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยความเสี่ยงนะครับการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะครับน่าจะออกมายังไม่ค่อยดีนะครับ เอ่อแล้วก็ถ้าสังเกตช่วงนี้ตลาดหุ้นผันผวนนะครับธีมเนี่ยเปลี่ยนค่อนข้างจะเร็วมากนะครับก็โอกาสชนะเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็ ค่อนข้างจะยากนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายถ้าเกิดจะเก็งกำไรจริงๆก็
ครับ
สี่ ห้าธีมเมื่อกี้นะครับที่ให้ไปเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็เป็น shortlist นะครับที่ผมคิดว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับหน้าหุ้นเล่นก็จะอยู่ประมาณเนี้ยครับ
ครับเงินสดเท่าไหร่หุ้นเท่าไหร่ดีสำหรับเดือนนี้ครับคุณนิกครับ
ครับผมคิดว่าในในเดือนนี้จริงๆเงินสดเนี่ยถ้าเกิดถือได้เยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีนะครับคือผมผมคิดว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเป็นระดับที่เวลาถ้าสมมติตลาดมันเริ่มเห็นสัญญาณเชิงบวกเนี่ยเราจะได้มีเงินกลับมา ลุยลงทุนได้ใหม่นะครับไม่ควรที่จะโหลดในหุ้นเยอะนะครับในเดือนนี้ครับ
ครับจะได้มีเงินกลับมาเอาคืน <laughs> ไม่งั้นเนี่ยนะโหติดเยอะๆเนี่ยนะมันจะเอาคืนได้ลำบากแล้วก็ต้องเหนื่อยมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในช่วงเดือนนี้ นะเล่นได้แค่เก็งกำไรแบ่งส่วนน้อยมาเก็งกำไรก็แล้วกันตามประมาณ สี่ห้า ธีมที่ให้ไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่คือหลักสูตร Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์เก้า เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากนะสดทาง Facebook กลุ่มปิดเจอกันสด สี่ ครั้งครับ เริ่มต้นวันที่ ห้า และวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ตั้งแต่ หนึ่ง ทุ่มเป็นต้นไป แล้วก็ตามด้วย คิว แอนด์ เอ สอง รอบนะครับ สอนโดยโอปป้าป๊อปคุณชันชัยพันธธนกิจนะครับ และเนื่องจากช่วงนี้ครับ เรามีการเปิดให้ พรีออเดอร์ รอบ สอง สำหรับเสื้อ เอ็ม พี Shirt ด้วย ดังนั้นครับ ใครที่ลงสมัครใน เอ็ม พี ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์เก้า ได้สิทธิ์ในการ พรีออเดอร์ เสื้อ เอ็ม พี Shirt ฟรีหนึ่งตัวตามไซส์ที่ระบุไว้ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโดยตรงได้ที่ LINE ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ